จริงๆแล้ว fake news เนี้ยเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วมีใครเคยเห็นไหมคะมันเคยอยู่เนาะแต่ว่าแต่ครั้งนี้ก็เหมือนมันเข้มข้นใช่ไหมคะใช่ก็เรียกได้ว่าเป็น fake news แหละเพราะว่ามันยังมันไม่จริงค่ะ
ที่ผ่านมาเห็นแบบไหนบ้างคะที่ว่ามี fake news เห็นว่ามีตลอดเลย
เห็นนะแต่ว่าจะบอกว่านักแสดงท่านอื่นอ่ะบางทีน่าตกใจเนาะเป็นถึงขั้นเสียชีวิต
อ่า
นู่นนี่เมื่อกี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็โดนอะไรเงี้ยแต่ถ้าของพี่ตุ๊กอ่ะก็คงน่ารักแหละของเราก็จะมีไม่คืนดีก็ได้ สามีใหม่รุ่นลูก
โอ้
เอ็นดู
ก็ไม่เป็นเรื่องที่น่ายินดีทั้งสองเรื่อง
แต่ก็อย่างน้อยก็เป็นเรื่องบวกๆแหละไม่ใช่ตายหรืออุบัติเหตุอะไรเงี้ยก็ยังดียังเป็นเรื่องที่สามารถอธิบายได้
แต่จากที่เห็นครั้งนี้อะค่ะ
อย่างเรื่อง
ไม่ดีหรอได้สามีใหม่เป็นเด็กๆ รุ่นลูก
แต่เห็นข่าวแล้วรู้สึกโกรธรู้สึกตกใจหรือว่ารู้สึกยังไงคะพี่ตุ๊ก
จริงๆแล้วอ่ะพี่ตุ๊กไม่ค่อยโกรธเพราะว่าเรื่องมันอาจจะไม่ได้ดูรุนแรงแล้วเราเป็นคนค่อนข้างที่แบบว่าความจริงมันอธิบายได้แล้วเหมือนคนก็เจอเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่อะตุ๊กว่าคนจะรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์เราใน IG มันจะตรงกว่าเนาะคนทั่วๆไปไอ้เรื่องโกรธไม่ค่อยโกรธแต่รู้สึกว่า ด้วยความที่เราวิชาชีพเนี้ยเราจะรู้สึกว่ารู้ไหมว่านักข่าวจริงๆเขาเหนื่อยขนาดไหนทำไมนั่งเทียนอะไรเงี้ยจะเป็นคนเหมือนไอ้เรื่องความอยุติธรรมนี่จะเป็นมากจะเป็นบ้าเป็นหลักเลยนะจะรู้สึกแบบโอ๊ยไม่ยุติธรรมกับน้องๆนักข่าวเลยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วถ้ามันเป็นความจริงอ่ะแกงนี้ต้องรู้ก่อนด้วยซ้ำอ่ะแล้วจริงๆแล้วนักข่าวเขาทำงานหนักไงทำไม มาทำแบบนี้แล้วก็ข่าวที่เขานำเสนอจริงๆมันก็จะเสียหายไปด้วยคนดูก็จะรู้สึกว่าแล้วฉันบริโภคอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย
แล้วมันส่งผล
มันมีผลกระทบกับตุ๊กยังไงบ้างเพราะมันกลายเป็นว่า เรื่อง sensitive ไปนะบางทีเรื่องลูกเรื่องอะไรเราต้องทำความเข้าใจกับลูกไหมคะว่าแบบ
ไม่ลูกก็ ลูกไม่ค่อยเสพข่าวจริงๆแล้วเด็กวัยรุ่นเขาจะ มันจะช่องทางเสพจะคนละอันเนาะแต่ว่าผลกระทบส่วนใหญ่จะมีคนแคปแล้วก็ส่งมาถึงตอนที่หนูสัมภาษณ์ตั้งแต่วันนั้นอะถึงได้รู้เลยว่าข่าวอะไรเพราะว่าคนจะแคปแล้วส่งมาตลอด แต่บางคนก็จะส่งมาแล้วก็ยินดีด้วยนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อบอกว่าพี่ยินดีด้วย
แต่ว่า เอาจริงๆนะก็เลยเป็นการรู้ยังไงอะรู้ระดับบริโภคเลยอะคนที่แบบว่า เขา smart เขาก็จะรู้ว่าเป็นข่าวปลอมเลย เลยอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็แบบ ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีเขาก็ได้รู้จักเราเราก็จะบอกว่าปลอมค่ะ fake ค่ะ
แล้วการที่บอกว่ามีข่าวมาเรื่อยๆค่ะคนก็จะบอกว่ายิ่งมีข่าวมายิ่งเป็นเรื่องจริงอยู่บ่อยๆเรากลัวไหมคะว่าคนมันจะเชื่อ
เออมันไปตอกย้ำคนให้คนเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ว่ามัน มีมูลอะไร
นี่เริ่มกลัวพวกหนูเนี่ยแหละ ไม่แต่พี่ตุ๊กว่าไม่ยังไม่เคยกลัวเลยอ่ะเพราะรู้สึกว่า รู้สึกว่าความจริงมันก็คือความจริงยังไม่กลัวยังไม่กลัว
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามค่ะว่า ถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆมันข่าวนี้ค่ะสามารถเป็นจริงได้ไหมคะ มีการกลับมา
เอาข่าวนี้เลยเหรอคะเท่าที่ถามไปทางอันนี้มันต้องสองฝ่ายเนาะเท่าที่เคยถามอีกฝ่ายแต่นานแล้วแหละมันก็ไม่น่า
อืม
พี่เขาก็ไม่ได้คิดจะกลับอะค่ะอะไรที่เคยถามนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็เรียน
เพราะมันเรามันนานมาแล้วใช่มันเหมือนยังไงเดียเหมือนสมมติว่าหนูเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวใช่ไหมเราก็จะชินกับอีกแบบไปแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้แต่ละคนก็เหมือน มีเส้นทางของตัวเองแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้โกรธเคืองกันอะไรเงี้ยก็ ทุกคนก็น่าจะสะดวกในแบบตัวเองไปแล้วนะเท่าที่พี่ตุ๊กดูอะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่การตัดสินใจของพี่ตุ๊กคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าผลกระทบจากข่าวนี้มันก็แค่แบบทำให้คนเข้าใจผิดใช่ไหมผลกระทบจากอื่นเราไม่มี
ใช่ผลกระทบอย่างอื่นไม่มีนอกจากว่าคนแคปมาถามเยอะก็ตอบเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเพื่อนก็ยังรักเพื่อนก็ยังส่งมาหาอะไรเงี้ยตอนแรกพี่ตุ๊กอ่ะเห็นข่าวมาก่อนแรกๆอ่ะเห็นหลายรอบแล้วนะยังนึกว่าอุ้ยนักข่าวเขากลัวเราเงียบเพราะว่าเราเป็นคนแบบไม่ค่อยมีเรื่องหวือหวานักข่าวน่าจะรักแต่หลังๆอ่ะพอเห็นหัวเพจอ่ะ แล้วรู้สึกโกรธแทนน้องๆนักข่าวแบบอะไรอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบหากินแบบนี้หรออะไรเงี้ยโกรธไหมคะคุณนักข่าว
เพจปลอมเยอะ
หรือว่าหนูคือเพจปลอมนั้น
ไม่ ไม่
โอ้ไม่ใช่
เพราะทางนี้ก็บางทีก็งงเหมือนกันมาได้ยังไงบางข่าว
จะบอกว่าไม่เคยสนใจเลยพี่ตุ๊กรู้สึกว่ายิ่งให้ค่าเดี๋ยวเขาดังเราต้องไม่สนใจแต่มันมีอันนึงอ่ะเหมือนคนดันแคปมาเป็นลิงก์ใช่ไหมแล้วพี่ตุ๊กอ่านอ่ะแล้วแบบแฟนๆเขียนน่ารักมากบางทีแฟนๆแบบอธิบายให้เรายังกับแบบเป็นญาติอ่ะดูแลเราก็เลยเข้าไปขอบคุณค่ะ
defense
หรือไป defend แทนแล้วก็ขอบคุณค่ะอุ้ยน่ารักจังรู้ความจริงด้วยบางทีก็เข้าไปตอบอะไรอย่างเงี้ยบางทีเข้าไปช่วยตอบ
เพราะบางทีเขาเล่นแรงเกินไปแบบคนนี้เสียชีวิตอะไรแบบเนี้ย
อันนั้นน่ะแรงไม่ดีเลยรู้สึกไม่ยุติธรรมแต่ของพี่ตุ๊กอะ มีไออีกข่าวหนึ่งที่บอกว่ามีแฟนเด็กมันก็ดีนะแต่มันใช้คำว่ารุ่นลูกไง เราก็แบบเอ๊ยยังไงเราเป็นยายแล้วหรอ
เออ
ก็ใกล้แล้วแหละ
ไม่ใกล้ค่ะในสภาพจิตใจหัวใจตอนนี้ครับมีแบบคนใหม่หรือยัง
monotone เลยอันนี้กำลังคิดอยู่ว่าตอนแรกคิดว่าแบบหรือเราเข้าสู่วัยแบบเราก็วัยกลางคนแล้วแหละแต่ก็คิดว่าเอ๊ะเราเข้าสู่วัยตายด้านหรอทำไมเราแบบ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเห็นพี่ท็อปแล้วเราก็ ไม่แน่หรอกของแบบเนี้ย
พี่น้องใจนีนุชใช่ไหมคะ
ใช่ของแบบเนี้ย ถ้าเนื้อคู่มาก็คือมา
อ๋อ
แต่แค่ยังไม่มา
ยัง
ทำไมอย่ามี อย่ามีอย่ามีอย่ามีเพราะว่าเราไม่ได้มีสิทธิ์เลือกเยอะเราอย่ามีเราขอแค่โอกาส แล้วก็ดวง
เชื่อเรื่องคู่แท้หรือพรหมลิขิตอะไรอย่างเงี้ยไหมบ้าง
พี่ตุ๊กว่าการมีคู่มันเป็นเรื่องของคนที่ เข้าใจกันและพร้อมจะอยู่ด้วยกันอ่ะบางคนเราก็เข้าใจกันนะแต่เราแยกกันอยู่ดีกว่านึกออกไหมมันก็ เชื่อแหละเชื่อแหละหรือว่าพี่มีไหม
ถ้าในกรณีที่แบบว่า ต้องมีแฟนจริงๆแล้วลูกๆเด็กๆเขาว่ายังไงกันบ้างเคยถามเขา
ยังไม่เคยก็เลยยังไม่เคยสอบถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่ตุ๊กว่าเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นไปตามวัยคือหมายความว่าวัยที่เขายังเล็กและเขาต้องการการโฟกัสจากเราเต็มที่ 100% อ่ะเราก็อาจจะยังไม่สะดวกคือหมายความว่าถ้าใครแบ่งเวลาได้ก็โอเคนะคะแต่เราก็อาจจะเลือกแบบนี้ก่อนเพื่อนๆก็มองว่าพี่ตุ๊กเนี่ยอาจจะเหมาะที่จะมีตอนลูก20อ่ะเหมือนเป็นวัยที่เขาก็ไม่อยากให้เรายุ่งกับเขามากแล้วเขาก็อยากเห็นเรามีใครดูแล อะไรอย่างเงี้ยนะที่เขาแบบพูดกันอ่ะหมายว่า character บ้านเราอาจจะเหมาะอย่างนั้นเพราะเราเป็นสไตล์แบบ ดูแลลูก100%อะไรอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะแบบมีตอนตัวเขาเองก็อยากจะมีที่ทางเป็นของตัวเองแล้วอยากจะใช้เวลาอยู่กับเพื่อนมากกว่าแล้วอยู่กับแฟนเขามากกว่าแล้ว
อ่า
ซึ่งเราก็ไม่ห่วงถ้าลูกพร้อมจะไปเมื่อไหร่แม่ก็พร้อมเช่นกัน
เมื่อกี้ถึงกับใช้คำว่าถึงกับเช็คตัวเองว่าตายด้านหรือเปล่าเลยเหรอ
พูดเล่น
อ๋อเหรอ
คนสวยๆอย่างเรามันก็ต้องมีคนมาจีบบ้างแหละนะพูดเล่นพูดอำพูดอำให้หนูพูดว่าจริงเหรอ
ตกใจ เดี๋ยวผู้ชายตกใจไง
แต่หนูว่าดูตื่นเต้นกว่าแม่นะหนูก็ดูตื่นเต้นคนนี้ด้วย
เดี๋ยวผู้ชายไอ้นี่ไงเดี๋ยวผู้ชายแบบอุ๊ย
เดี๋ยวเขากลัวเราเนาะ
ฟังแล้วแบบ
ไม่ตายเธอดูสีหน้าเนาะฉันก็ดูแบบสายตาเราก็ยังอะไรนะ
รับการันตี
สายตาเราก็ยังฉ่ำอยู่ไหมคะสายตาเราก็ยังขี้เล่น
แต่ว่าตอนนี้ก็แปลว่าความรักแบบชายหญิงพี่ตุ๊กก็ยังมันยังจะเป็นกับพี่ตุ๊กอยู่ ในอนาคตถ้ามีจริงๆ
ใช้คำว่าจำเป็นพี่ตัวว่าเราก็ต้องรอที่เหมาะกับเราแล้วก็เหมือนทำให้เรามีความสุขขึ้นไม่ใช่มีแล้วเหนื่อยกว่าเดิม แต่ถามว่าตอนนั้นความรักนั้นอยู่ที่ไหน ถามก่อนขอให้คุณผู้ชมตอบมาเป็นคอมเมนต์
ก็แสดงว่า
อยู่ที่ไหนใครรู้บ้าง
ตุ๊กก็มีคุยอยู่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีในDM อะไรก็มี
ไม่มี
นี่แหละรักกัน
ทำไมเขาบูลลี่ฉันนะ
ไม่แค่ถามไทยถามไทย
ถามใคร
ไม่มี
ไม่มีเลย
อ๋อถามไทยน่ารัก
ก็คือแบบทำงาน
ใช่ วันไหนไม่ทำงานก็ไม่มีเหมือนกัน
นี่แหละค่ะออกบูธบ่อยๆอาจจะมีแบบนี้มาจีบมาจะอะไรหรือเปล่า
เอาจริงๆหนูเอาจริงๆที่มาบูธก็ด้วยเรื่องนี้ด้วยเราต้องเพิ่มโอกาสให้ตัวเองค่ะใช่
ลูกจากลูกค้าก็จะเป็นคนรัก
คนคุยก่อนวัยรุ่นเอาเพราะเวลาแซวลูกว่าแฟนเหรอลูกบอกไม่ใช่คนคุยมันต้องมีมันมีหลายลำดับเราเป็นคนยากนิดนึงไงใช่เพราะว่าเราสวย
โอเค
หนูเอาใจช่วยแม่เนาะ งั้นถ้าเกิดแบบมีปุ๊บเรามาเปิดตัวที่ Star Market ครั้งต่อไปเนาะ ขอให้ทุกคนเอาใจช่วย
พามาที่ร้านเลยนะพามาที่ร้านเลยนะ
พามาอุ๊ยเราต้องให้เขามาช่วยขาย
ต้องหาหนุ่มที่ช่วยขายของ
หนูว่าถ้ามีจะเป็นประมาณไหนหนูคิดว่าหนูคิดภาพไว้ว่า character ประมาณไหนเด็กกว่าหรือโตกว่า
ว่าเด็กกว่า
ถ้าไม่หนูเน้นหล่อหนูไม่เน้นรวยหรอ
หล่อด้วยรวยด้วย
หล่อด้วยรวยด้วย
นิสัยรวยนิสัยรวย
เด็กกว่าด้วย
ใครก็ได้
ใครก็ได้ที่เข้ามา
ตุ๊กชอบ
เจอขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่เอาใจช่วย ค่ะ